ลูกค้านักวิ่งเดินทางกลับมาจากงานวิ่งที่จังหวัดชลบุรี และไปพักผ่อนที่จังหวัดนครปฐมก่อนมาเลือกซื้อจักรยานที่ร้านจิระพาณิชย์จักรยาน และเดินทางกลับบ้านไปที่จังหวัดหนองคายทันที พอลูกค้ามาถึงร้านเราก็ทำการสอนการใช้งานเบื้องต้นต่างๆ ทั้งการจับแฮนด์ การปรับเบาะให้เข้ากับสรีระผู้ปั่นให้ลูกค้าได้ทดลองขึ้นจักรยาน และสอนการใช้เกียร์เบื้องต้น เสร็จแล้วก็ขอแชร์รูปกันสักหน่อย จากนั้นก็ไปฟังสัมภาษณ์จากลูกค้าที่น่ารักของเรากัน
สวัสดีครับ อยู่กับร้านจิระพาณิชย์จักรยานแล้วก็อยู่กับคุณเหมยนะครับ เป็นนักวิ่งอยู่ที่จังหวัดหนองคายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากที่ไหนเอ่ย
จากนครปฐมค่ะ
ตอนนี้เวลาหกโมง
<laughs>
สามสิบนาทีปิดร้านพอดีครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เดินทางมาไกลประมาณห้าชั่วโมงเลยขอบคุณมากจริงๆครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะวันนี้
ติดตามทางร้านมาจากช่องทางไหนครับ
เห็นคลิปแบบไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะ แล้วก็ติดตามมานานแล้วค่ะ แล้วก็อยากมีแนวทางในการออกกำลังกายเพิ่มเติมนอกจากการวิ่ง
ปกติวิ่งประมาณกี่กิโลครับวันหนึ่ง
วิ่งมาราธอนวันหนึ่งก็ประมาณสิบโลทุกวันค่ะ หลังเลิกงานทุกวันค่ะ
มีอะไรแนะนำสำหรับคนที่เริ่มหัดวิ่งไหมครับ
สำหรับการวิ่งก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะ ได้ทุกส่วนของร่างกายเลย และที่สำคัญก็คือได้สุขภาพด้วยค่ะ ได้รูปร่างที่ดี ก็ถ้าพอจะมีแบบกำลังอะค่ะ จากการวิ่งแล้วอาจปั่นจักรยาน อาทิตย์หนึ่งก็ปั่นสักครั้งหนึ่งก็ได้ออกทริปกับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ก็เพิ่มการออกกำลังกายที่มากขึ้นแล้วก็สนุกสนานเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้สังคมที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นตัว PINELLI R เจ็ดแปดศูนย์
อันดับแรกเลยค่ะ เราเห็นคือเราชอบคือหนึ่งชอบมากคือเราเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วค่ะ แล้วตัว PINELLI นี่ก็คือตัวใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้ R เจ็ดแปดศูนย์ คือก็ดูการรีวิวมาเยอะค่ะ ก็เลยมาสะดุดตัวนี้ค่ะ อยากลองปั่นดู พอมาปั่นที่ร้านก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันได้อะรูปลักษณ์มันดี แล้วมันก็คือสวยเลย คือเห็นแล้วคือสะดุดตาชอบเลยค่ะ
การบริการของแอดมินเป็นยังไงบ้างครับห้าดาวให้กี่คะแนนดีครับ
โอ้ให้ห้าเลยค่ะ
ให้ค่าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ให้ห้าเลยติดตามดีมากน้องต้นเช้าน้องก็ถามค่ะว่า
ครับ
พี่เข้ามาวันนี้ไหมใช่พี่เข้ามาวันนี้แต่อาจจะช้าหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแอดมินก็โอเคค่ะได้ค่ะนี้ไม่ไม่มีการว่าเอ้ยนี่ต้องมาตอนนี้นะคะ จะปิดร้านแล้วอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยค่ะ น่ารักมากตั้งแต่น้องผู้ชายแล้วก็ถึงน้องผู้หญิงวันนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณเหมยมากเลยนะครับที่มาอุดหนุนถึงร้านเลยนะครับขอให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ปั่นจักรยานให้สนุกนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
จักรยานเสือหมอบ PINELLI R เจ็ดแปดศูนย์ ชุดเกียร์ SORA สิบแปด speed มีจุดเด่นที่ตัวถังแอโร่ไลท์อัลลอยซ่อนสายเนียนกริบ ชุดเกียร์ชิมาโน่ SORA สองคูณเก้า มาพร้อมระบบดิสเบรกหน้าหลังดึงสาย ขนาดยาง เจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี ปั่นชิลแน่นอน และน้ำหนักทั้งคันเพียง สิบ กิโลกรัม มีให้เลือกถึง สี่ ไซส์ตามส่วนสูง และมีทั้งหมด สาม สี สีขาว สีดำ และสีแดง สำหรับวันนี้ Jirapanich Bike ขอลาไปก่อน bye